เชื้อโรคเฮ้ยเนี่ย
เชื้อโรคนะพี่
เอาเอาเอาหัว ยื่นไปข้างหน้าก็ได้
ระวังลื่นนะครับ
ไอ้ตู้ใหญ่นี่มัน ขอรวมน้ำหนัก
ครับมันเริ่มละลาย
ล้มแล้วครับมันจะล้มแล้ว
ละลายจะล้มแล้ว ออกมาดีกว่าครับ
ระวังระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวล่วงแน่
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวมันละลาย
ที่เจ็ดตันเจ็ดตัน นี่ ยา ก็รวมประมาณเจ็ด เจ็ดสิบสามตัน ใกล้เคียงกันครับตรงนี้สี่จุดเจ็ด รวม
ผมชอบ
ชอบอร่อยเนื้อวัว
เข้าไปอ่ะ
ครับ
แค่นี้
แค่นี้ดีกว่าครับท่าน ไม่ ไม่ครับจะได้เห็นกองสูงกระบืออ่าครับอันนี้ครับ
นายนายระวัง
โอเคครับเนี่ยแหละครับจะได้เห็นกองสูงเลยครับ
นี่จะเป็นเนื้อเนื้อ เนื้ออาจารย์ระวังด้วยนะครับ นี่ก็เรียกเนื้อส่วนไหน มันก็เป็นเนื้อเนื้อเนื้อสันเนื้อสะโพก คือจะแดงๆนะครับเข้มๆก็พวก
พวกนี้มีพวกนี้มันมีสารไหม
ไม่ได้ใช้สารแต่ก็ไม่แน่ คือ อินเดียเนี่ยกระบือกระบือไม่กิน เข้ามา
สามตัน
มูลค่าเนี่ยก็คือ สองร้อย ห้าล้านนะ ห้าล้าน
ไปนิดนึง นั่นแหละค่ะ
เหนียวมาวางนี่ก่อน
แล้วตรงนี้ค่ะ
สี่อันนี้ห้องไหน เอาอะไรลองเอาลองข้างหลัง เอาเอาเอากล่องมาลอง เอากล่องเอา กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ยังยัง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่ง
พิมพ์อยู่
ที่ซ่อน เอาแล้วเดี๋ยวรถรถปิกอัพทยอย คอนเทนเนอร์ก็เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้อง
ใช่ใช่เป็นห้องเย็นไปเลย
มาปั๊บก็เสียบปลั๊กเลย
ใช่ใช่พอของเขาหมดก็ตู้กลับ
การร้องเรียนงานสืบสวน ก็ทำให้เราพบ แล้วก็อาจจะขยายผลต่อ พร้อมพร้อมไหมครับ ควายจากต่างประเทศนะครับ เวลากลายไปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเราไม่รู้นะครับว่าเป็นเนื้อวัวหรือเนื้อควายเพราะว่ามันแยกไม่ออก แต่ว่าก็เป็นก็เป็นเนื้อควายฮะส่วนใหญ่เป็นเนื้อควายการจับได้ครั้งนี้เป็นเนื้อควาย ดูไหมฮะเนื้อไม่ต่างกันเลยนะ ไม่ต่างจากเนื้อวัวเลยเนื้อวัวนะฮะ อินเดียเขาไม่ทานเนื้อควายนะครับ เนื้อวัวเขาก็ไม่ทานก็ทะลักเข้ามาสู่บ้านเรา เป็นอุ้ย อันนี้เป็น ดูนะฮะดูก่อน ทางด้านคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ได้มาตรวจ จับสินค้าซึ่งเป็น เนื้อนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งถือว่าเป็นการนำเข้าสิ่งที่ผิดกฎหมาย อันนี้ก็คือมาตรการของ กรมปศุสัตว์นะครับที่ ผมมีนโยบายในการที่จะ ป้องกันปราบปรามสินค้าที่เป็นสินค้าเกษตรเนี่ย นำเข้าที่ผิดกฎหมาย เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้ประกอบการภายในประเทศนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่เป็นรายย่อยเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมาก เนื้อที่เราตรวจพบในวันนี้นะครับที่นำเข้ามาโดยผิดกฎหมายนั้นเนี่ยเป็นเนื้อเนื้อควายนะครับมาจากอินเดีย ซึ่งเป็นเนื้อสำเร็จรูปซึ่งหลังจากนี้ก็คงจะกระจายไปยังไปยังตลาดนะครับแล้วก็ไปยังโรงงานที่มีความต้องการที่จะต้องแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านเนื้อต่อไป สิ่งที่ตรวจจับในวันนี้เนี่ยครับก็วันนี้เราเข้า เข้าพบทั้งสามจุดนะครับเข้าตรวจพบสามจุดนะครับแต่ว่า พบของกลางเนี่ยเพียงสองจุดเท่านั้นเองสถานที่ตรงนี้ก็คือ ที่คลองหลวงปทุมธานีนะครับเป็นห้องเย็นที่เปิดให้เช่าแล้วก็นำเข้า เนื้อจากต่างประเทศที่ผิดกฎหมายซึ่งถือว่าเรื่องนี้ก็เกิดความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจภายในประเทศอย่างมาก เพราะในขณะนี้เนี่ย กระทรวงเกษตรเองก็ได้รับข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ประกอบการผู้เลี้ยงผู้เลี้ยงโค นะครับวันนี้ตลาดโคเนื้อของเราเนี่ยประสบปัญหาอย่างมากนั่นก็คือการถูกกดราคา แล้วยิ่งมีผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศเข้ามาทุ่มตลาดอย่างนี้เนี่ยผู้ประกอบการภายในประเทศโดยเฉพาะรายย่อยเนี่ยยิ่งจะต้องประสบปัญหาทางด้านราคาและก็ไม่สามารถที่จะนำผลผลิตเข้าสู่ตลาดได้อันนี้ก็เป็นมาตรการที่ทางกระทรวงเกษตรเองโดยเฉพาะกรมปศุสัตว์นะครับผมมอบนโยบายให้ท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับเป็นเป็นแม่งานหลักในการที่จะสืบสวนสอบสวนและก็ติดตามป้องกันไม่ให้นานมีการนำเข้า ผลิตภัณฑ์ที่เป็น ที่เป็นเป็นเนื้อไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นหมูไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวหรือว่าเนื้อที่เป็นมาจากผลิตภัณฑ์ทางด้านปศุสัตว์เนี่ยนำเข้า นำเข้าจากต่างประเทศเพื่อเป็นการป้องกันป้องกันไม่ให้สินค้าเหล่านี้นะครับทะลักเข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับซึ่งทำให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจอย่างมากครับ
เบื้องต้นวันนี้ยึดได้เท่าไหร่ครับ
วันนี้ได้ทั้งหมดเจ็ดสิบห้าตันครับ ถ้าตีมูลค่าแล้วก็ ราวๆประมาณสิบห้าล้านบาทนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยออกไปยังสู่ตลาดแล้วเนี่ยนะครับหนึ่งเราไม่มีหลักประกันเลยว่า เนื้อนำเข้าเนี่ยมันมีความปลอดโรคปลอดภัยถูกสุขอนามัยหรือไม่เพราะฉะนั้นนอกจากเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคแล้วเนี่ยนะครับยังเป็นการป้องกันไม่ให้กระบวนการเหล่านี้มาทำลายกลไกตลาดและก็มาทำลายกลไกของผู้เลี้ยงภายในประเทศซึ่งขณะนี้ก็รับความเดือดร้อนในเรื่องของราคาอยู่แล้ว